เรามีเสียงแรงเสียดทานจากครอบครัวยังไงบ้างอะ
สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้เลย คือผมรู้สึกว่าครอบครัวหรือคนที่เขารักเราอ่ะเขาไม่ได้ต้องการที่จะว่าอะไรเราหรอก เขาไม่ได้ต้องการที่จะไม่เห็นด้วย เขาไม่ได้ต้องต้องการที่จะคัดค้าน แต่เขาแค่พูดออกมาด้วยความเป็นห่วงเรา เขาจะเป็นห่วงเราไปเรื่อยๆ จนกว่าวันที่เราจะทำสำเร็จเขาก็จะอุ่นใจไปได้เปราะหนึ่ง เขาก็จะวางใจไปได้เปราะหนึ่ง ต่อให้วันนี้เราเป็นอายุแบบ สามสิบ สี่สิบ ก็ตามอ่ะ แต่คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็จะเป็นห่วงเราอยู่เหมือนเดิม ต่อให้เราจะอายุเท่าไหร่ เราก็ยังคงเป็นเด็ก
เป็นลูกในสายตาเขา
อ่า ยังเป็น ยังเป็นเด็ก ยังเป็นลูกในสายตาเขาอยู่ดี เออ นั่นแหละ ผม ผมแค่รู้สึกว่าเราเวลาที่ครอบครัวแบบพูดอะไรมาอย่างเงี้ย ผมเห็นทุกวันนี้ก็หลายบ้านทะเลาะกัน แบบมีลูกมาเทรด มีลูกมาทำธุรกิจ มีลูกมาลงทุนอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ทะเลาะกันนู่นนี่นั่น
อืม
เออ ผมก็อยากให้แบบน้องๆที่เขามาทำอะไรแบบเนี้ยแบบได้เข้าใจว่า เออ ที่บ้านอ่ะ ไม่ ไม่ได้ต้องการว่าร้ายอะไรเราหรอก เขาแค่พูดด้วยความเป็นห่วง ซึ่งเราขอแค่รับความเป็นห่วงนั้นไว้ รับรู้ความเป็นห่วงนั้นไว้ รับรู้ว่ามันคือความเป็นห่วง
ครับ
แล้วเราก็แค่เดินทางในเส้นทางของเราต่อไปแค่นั้นก็พอ